โค้งนะครับ โค้งไปกับกิ่งไม้เลยนะครับผม นี่ครับ รอยเก่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนครผึ้งหลวงนะครับผม วันนี้นะครับก็ออกมาหาผึ้งอยู่นะครับ ยังออกมาหาผึ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ วันนี้ว่าผมจะเจอไหมนะครับ ก็ยังมาป่า จุดเดิมนะครับ จุดเดิมของเมื่อวานนะครับผม นี่ครับ ป่ารกนะครับ ก็วันนี้มีแดดค่อนข้างแรงเลยนะครับผม ลมก็แรงนะครับ จุดนี้ผมเพิ่งมานะครับ วันนี้ ยังมาไม่ถึงเมื่อวานยังมาไม่ถึงนะครับ ปีที่แล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในมีทั้งมิ้มมีทั้งผึ้งนะครับผม มีทั้งผึ้งมิ้มผึ้งหลวงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะ เจอสักกี่รังนะครับ เจอสักกี่รังนะครับ วันนี้ ค่อนข้างจะรกเลยนะครับ ต้องเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ได้ตามตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีดอกไม้ให้ตามนะครับ ก็ลุยหาเหมือนเดิมเลยนะครับ ต้องลุยหาเอานะครับ ก็ตามคอนเก่านะครับ จุดที่เคยมีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึง แถวคอนเก่านะครับ แถวคอนเก่าเมื่อปีที่แล้วที่ผมตีนะครับ อยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับ ว่ามีไหมนะครับผม รกเลยครับ ดูครับ ดูด้านในครับผม อย่างรกครับผม มีอยู่ สองรังนะครับ รังหนึ่งผมตีนะครับ อีกรังหนึ่ง คนอื่นตีนะครับ อีกรังหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ตัวแต่รังที่ผมตีอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห มาครับ มาครับ มาครับผม มาครับผม มาครับ โอ้รังสวยเลยครับผม นี่ฮะ คอนเดิมเลยนะครับผม เนี่ยครับหาดูตามคอนเก่านะครับ หาดูตามคอนเก่านะครับผม หลังแรกเลยครับวันนี้ คอนเก่าคอนแรกที่ผมเดินเข้ามาดูเลยนะครับ โอ้โหดูความรกครับผม สวยเลยนะครับ ทุกรังที่ผมตีนะครับแก่หมดนะครับแถวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นรังนี้นะครับว่าจะแก่เหมือนรังอื่นหรือเปล่านะครับ ดูครับ ขยับขึ้นนะครับผม คอนเก่าอยู่ตรงนี้นะครับยังเป็นรอยดำๆอยู่เลยนะครับผม นี่ครับรอยดำๆนะครับผม ขยับขึ้นไปหน่อยนะครับ ทำครบ ลุยครับผม ทำครบครับ แล้วก็ กิ่งไม้แห้งนะครับ ก็หาเอา ตรงนั้นเลยนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับผมแบบไหนก็ได้นะฮะ ไม่จำกัดนะครับว่าต้องเป็น แบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ลมแรงนะครับก็ห่อหนาๆหน่อยนะฮะ ก็จะทะลุเร็วนะครับผม กดให้คลายนิดนึงนะครับ เสร็จนะครับใส่สายสะพายแล้วก็ เจาะรูด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นก็จัดการจุดแล้วก็ลุยได้เลยนะครับ เจาะรูให้ถึง กิ่งไม้แห้งด้านในนะครับผม เพื่อที่จะจุด ไฟเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ อ่านี่ครับผมจุดขึ้นไปเลยนะครับ ดูควันนะครับ เหตุผลที่ต้องจุดขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าดูครับดูความรกนะครับ ผึ้งจะแตกลงมาก่อนนะครับ ยังไงก็ จุดครบขึ้นไปเลยดีที่สุดนะครับผม ไปครับเจอข้างบนครับผม โค้งนะครับโค้งไปกับกิ่งไม้เลยนะครับผม นี่ครับ รอยเก่านะครับ โอ้ยรกรกมากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ แก่ แก่นะครับ ดูครับผม รอบแรก รอบแรก เหลือชายด้านล่างนะครับตรงกลางเป็นรอบศอกนะครับ หัวน้ำสวยนะครับ หัวน้ำสวยเลยนะครับรังนี้ ผมยังไปไม่ถึงเลยนะครับเดี๋ยว ผมขอขึ้นไปอีกนะครับผม โอ้โหรกมากนะครับผมกว่าจะขึ้นมาได้นะฮะ พอได้ครับพอได้ดูน้ำครับ กำลังจะปิดตานะครับ โอเคครับขอตัดครับผม ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยครับผม ก็ได้พอสมควรนะครับถือว่าได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ นี่ครับ น้ำผึ้งนะครับประมาณขวดนึงนะครับผม นี่เยอะสุดแล้วนะครับเมื่อวานสองลังไม่ถึงครึ่งขวดเลยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อนะครับ ดูซิว่าจะเจออีกสักกี่รังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ